สวัสดีครับ ที่นี่ร้าน PeeJun BIGBIKE มือสองจากจังหวัดพะเยาครับ วันนี้เราพามาชม YZF-R สาม ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้เป็นรถเจ้าของมือเดียวออกศูนย์นะครับ วิ่งมาหมื่นกิโลไม่แท้แน่นอนนะครับ ไปซื้อมาจากชลบุรีนะนะคันนี้นะกับเจ้าของเลยนะครับ เจ้าของไม่ได้ขับนะครับ ขาย เจ้าของทั้งเปลี่ยนยางครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ เปลี่ยนให้หมดนะเพื่อนๆ เปลี่ยนให้หมดแล้วก็ขายนะครับ <laughs> ก็ได้คันนี้มานะครับ เป็นสีดำนะครับ ผมก็ได้ทำการเก็บรายละเอียดนะครับ ก็คืออ่าเจ้าของเป็นสีดำเนาะมันจะมีขนรอยขนแมวนะครับ ผมก็เอาไปขัดเก็บเก็บรอยขนแมวนะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะหันเออมันจะหัน <laughs> เหนือมาเลย <laughs> ใครใครชมถึงตอนนี้นี่ต้องหัวเราะขำกิ๊กขำกักแน่นอนนะ มันจะเห็นนะครับ มันจะเห็นนะไม่มันจะหันนะครับ หันนี่คือเป็นภาษาเหนือถ้าเป็นภาษากลางก็เห็นนะครับ แต่คนคนเหนือเขาฮ้องหันนะครับ <laughs> ไปเลยแล้วไปเลย คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวพามาชมของแต่งแล้วก็รายละเอียดตัวรถนะครับ อ่า เป็นชิวหน้าประหลอดนะครับ มีอุดกระจกนะฮะของของปิรันย่านะครับ อ่า นี่เลี่ยมๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มีวิงใต้ไฟนะครับ มีครอบโช้คนะครับ ยางใหม่เอี่ยมนะครับ Pirelli Angel นะครับ อืม โคตรทนนะนะ ยาง ยางตัวเนี้ยโคตรทน คอท่อฟูนะครับ กาด กาดหม้อน้ำนะครับ ใสๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆใสๆอย่างนี้เลยนะ แล้วจะบอกเลยนะว่าราคาโคตรถูกและ service ครบๆนะครับ ผมบอกเลยผมขายถูกแต่ผม service ให้ครบนะครับ หายห่วงเลยนะฮะ มาดู นี่ น้ำมันเครื่องโมตุลเจ็ดพันหนึ่งใสแจ๋วนะครับ ไม่มีการกอไม้นะครับ ทางร้านไม่ทำเรื่องน่าอายนะครับ ไม่มีการกอไม้นะครับ น่าอายขายขี้หน้านะครับ อวดใครก็ไม่ได้นะครับ พูดได้ไม่เต็มปากนะครับ อ่ายางใหม่เอี่ยมนะครับ นี่ผ้าเบรกเหลือๆนะฮะ อ่าผ้าเบรกเหลือๆท่อนะครับทำเป็นท่อฟูปลายอาคาไปสิบแปดนิ้วนะครับ อ่าจุจุกลมยางเป็นเก้าสิบองศานะครับ แต่งนะครับนี่เห็นไหมนี่อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ๋อแมลงนะครับก็นึกว่าอะไรอ่าเป็นจุกลมยางเก้าสิบองศานะครับตำหนิก็จะมีสี่ล้อแบบนี้หน่อยนึงนะฮะเป็นลอกอ่าเป็นลอกแบบนี้นะครับ เป็นปกตินะฮะรถใช้งานมาแล้วนะครับ โดนความร้อนโดนอากาศนะครับ โดนน้ำโดนความชื้นนะจะมีบ้างนะครับ ยางใหม่เอี่ยมนะครับ นี่ยังไม่ได้ใช้งานนะครับ Pirelli Angel นะครับ โซ่ใหม่ๆนะครับ นี่โซ่สเตอร์นะฮะสวยๆใสๆใหม่ๆเอี่ยมนะครับอ่ มีการล้มกลางให้นะ มีท้ายสั้นพับได้ให้นะครับ ของเดิมมีให้ครบนะครับ กระจกเดิมท้ายเดิมท่อเดิมมีให้นะครับ นี่สวยๆอย่างนี้เลยนะ สวยใสไร้ตำหนินะครับ ว่าไปมีมีอยู่นะตำหนิ <laughs> พูดซะคล่องพ่องปากเลยนะ ตำหนิก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งาน ไม่เคยล้มเคยชนมาแน่นอนนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโล เดี๋ยววอร์มเครื่องให้น้องแป๊บหนึ่งนะ อ่า เสียงลั่นๆนะ อาร์ สาม เนี่ยมันจะแนวนี้เลย ระเบิดท่อปุ๋งปังนะครับ ต้มตั้มนะครับ เอาไปกอคันเร่งคืนแบบอย่างนี้นะ อือหือ ไปเข้าห้องน้ำเถอะ <laughs> ไฟต่ำกับไฟสูงจะออกคนละข้างนะครับ นี่ จะออกคนละฝั่งนะครับ โคตรสวย นี่เห็นไหม วนอีกหนึ่งรอบนะครับ ย้ำ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอามาขายให้ก็คือคัดสรรมาอย่างดีนะครับ ราคาเอาดังๆนะ ราคานะ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน นะเพื่อนๆ สวยไหม สวยใสไหม เห็นชัดๆ ช้าๆนะ ถ่ายคลิปรีวิวมันต้องถ่ายอย่างนี้นะเพื่อนๆ ไม่ใช่แบบนี่นะครับ ยางนี่สีชุดสีครับ นี่อย่างนี้โซ่ โอ้โห ไม่ทันได้เห็นจะบ้า นี่ถ่ายอย่างนี้นะทำตัวอย่างให้ดูนะนะ ไม่เอามาเป็นตัวอย่างก็ตามใจครับ <laughs> ไม่ใช่ร้านผม <laughs> อันนี้นะ นี่ ถ่ายให้เห็นช้าๆ ชัดๆ นะครับ มีหลักฐานในการเซอร์วิสให้ครบๆนะครับ อ่า ล้างทำความสะอาดให้อย่างดีนะครับ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเบิ้ลฟังเสียงเครื่องยนต์ไกลๆหน่อยนะครับ สวยนะ สวยไหม ไม่สวยได้ยังไงอ่ะ โอ้โห มันสวยทุกคันนะ มันอยู่ที่เราเก็บงานให้ลูกค้าก่อนส่งมอบนะครับ อ่ะ เอาอย่างนี้ไหม นี่ สูงๆเลย นี่ มุมนี้เลย เป็นไง อ่า เดี๋ยว มีเดินหอบ มีเดินหอบ อ่า เช็ดหน่อยนึง เสียงประมาณนี้นะ นะ เช็ดเช็ดดู นี่ สวยใสครับสวยใส นะฮะ โอเค เดี๋ยวคุยให้ฟังครับ คันนี้คันนี้ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ ดาวเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพัน บาท แล้วก็ผ่อนน่าจะเดือนพันนิดๆนะครับ พันนิดๆประมาณสี่ปีนะครับสามปีสี่ปีนี่แหละเดี๋ยวผมจะลงตารางผ่อนไว้ใต้คลิปนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ ก็เป็นเจ้าของมือเดียวออกศูนย์นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้านพร้อมโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นชื่อลูกค้านะครับบริการเต็มที่นะฮะ ส่งฟรีนะเพื่อนรวมราคานี้นะฮะ ยางใหม่ซีลโช้คซ้ายขวาซีลกันฝุ่นน้ำมันโช้คนะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะครับน้ำมันเบรกหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่น้ำมันเครื่องกรองน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนให้ใหม่ยางใหม่เอี่ยมโซ่สเตอร์ใหม่เอี่ยมเลยนะครับซื้อไปซื้อไปใช้งานนะรถซื้อไปใช้งานนะครับไม่ซื้อไปซ่อมนะครับซื้อไปซ่อมนี่อย่าไปซื้อนะครับไปถึงแล้วไปดูคันจริงแล้วแม่งอันนู้นก็ซ่อมอันนี้ก็ต้องได้ซ่อมอันนี้ก็คือเงินของเราเลือกเอาเองนะครับตัดสินใจเองนะเงินเป็นเงินของเรานะครับเงินเงินเงินเนี่ยอยู่กับเรานะครับจะซื้อจะอะไรก็ตามนะครับเงินอยู่กับเรานะให้จำคำนี้ไว้นะครับ ไม่พอใจก็ไม่ซื้อนะครับคุยตามตรงเลยนะไม่ต้องเกรงใจนะครับร้านนะครับคุยไปเลยนะครับก็ หกหมื่นเก้าพัน นะครับสนใจสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ เจ็ด ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบาย
สวยเงินเรานะครับเลือกเอา